สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา ทำยางเล่นนะคะ ดูค่ะ แม่กับข้าวปั้นทำใหญ่แล้วค่ะ ข้าวปั้นกับแม่นะคะตอนนี้ยังไม่ได้เห็นหน้าแม่ทีนะคะ ทุกคน ทุกคนได้เห็นไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ที่ตลาดบานอกนะคะ แต่ตอนนี้เห็นไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้เห็นข้าวปั้นได้ข้าวปั้นดื้อมากเลยค่ะ ข้าวปั้นตัดหัวล้านแล้วค่ะ
เอามาดูสายยางค่ะ มาดูสายยางค่ะ นี่นะคะทำแบบนี้นะคะ เด็กๆ
ข้าวปั้นนะคะตัดหัวล้านแล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกคนดูค่ะ สวยๆไปเลย นี่มันยาวแบบนี้เลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยดี
ยาวไปถึง
ดีดีแต่ปาก
ที่เอา
ไหน
ยางเราเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยางเราเสร็จแล้ว
ดีดีเจ้าปันนะ
นี่สายยางเราเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นกันเลยนะคะแต่ตอนนี้เรียกพี่มุกพี่มุกยังไม่มานะคะ แป๊บเดียวนะคะน้องเกดมาคนเดียวค่ะ ข้าวปุ้นเธอทำได้ เดี๋ยวขอข้ามก่อนนะ ติ๊งติ๊ง ระวังไปไป เล่นเนี่ยพวกเราเล่นยางกันแล้วนะคะ ทุกคนสนุกมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย